าโถขนาดนั้นเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งไล่ล่างสกปรกโสโครก เช้าเช้าก็แต่งตัวเดินเข้าวัดเชตวันสวยงาม แล้วพอมืดๆหน่อยดึกๆหน่อยก็แวบออกมาจากเชตวันมานอนบ้านพอใกล้สว่างก็แต่งตัวผมเผ้ากระเซาะกระเซิงยับยูยีเดินออกจากวัดเชตวันก็ทำอย่างนี้เป็นนาน สามเดือนก็ไปเอาไม้ใส่ท้องป่องๆนิดหนึ่ง เอาผ้าถุงหุ้มไว้เอาเชือกผูกไว้ ที่พอสักหกเดือนก็มันป่องมากขึ้นก็ทำไม้ใหญ่ขึ้น วันนั้นก็เข้าไปที่วัดเชตวันพระเจ้ากำลังเทศสอนภิกษุอยู่ มัวแต่สอนขนาดแล้วลูกในท้องในว่าไง ภิกษุพวกนั้นหวั่นไหวครับ พระเจ้าท่านนิ่งเฉยเลย ท่านพูดยังไงรู้ครับ น้องหญิง เรื่องเนี้ยเรารู้กันสองคน จริงไหมครับเอาจริง ตอนนั้นน่ะเดือดร้อนถึงพระอินทร์ทนไม่ได้ สั่งเทวดาลูกน้องมาจัดการให้ดีแล้ว เทวดาองค์ก็เนรมิตมาเป็นหนูกัดเชือกที่ผูกเอวขาด อีกองค์หนึ่งก็มาในเป่าลมให้ผ้าถุงมันเปิดไม้มันก็หลุดออกมาก็โดนประชาทัณฑ์ วิ่งออกนอกวัดเชตวันไปธรณีสูบเป็นบ่อที่สอง ใครที่ไปอินเดียไปดูเปล่า บ่อที่ธรณีสูบพระเทวทัตกับพระ ไอ้พระนางไอ้ไม่ใช่พระนางนางจินจมานวิการมีอยู่สองบ่อ นี่คือปรามาสผู้ทรงคุณธรรมสูงมันวิบัติครับ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ผู้บรรยายไม่เชื่อพระพุทธเจ้ามาก่อน เดี๋ยวนี้ศิโรราบแล้วก็ถูกตรงตามธรรมและวินัยชัดๆเลย แต่ไม่ได้บวชเป็นพระ เพราะอะไรเบรกไว้อะ ถ้าขืน ผ่านสังขารุเปกขาญาณนะ แล้วมันเบรกไม่ได้มันข้ามโคตรรับผู้ญาณ เข้าไปถึงญาณสิบหกได้ตอนนี้เดี๋ยวเป็น สูงสุดแล้วมันต้องบวชแล้ว ก็จะเล่าให้ฟังคนที่ประเภทอย่างนี้มีครับ เมื่อคุณสุรัตน์แม่เอาหลวงพ่อทีมานี่นะ
ครับ
เป็นพระไทยใหญ่เป็นพม่าไทยใหญ่นะรัชชาน ท่านเข้ามาอยู่เมืองไทยหลังดอยเชียงดาวทางเมืองน่าน ก็เป็นพวกไทยใหญ่กู้ชาติเนี่ยอายุมากแล้วตอนนี้แปดสิบหกแล้วเมื่อเมื่อไม่อาทิตย์กว่าๆอาจารย์ก็ไปกราบท่านที่นั่น กลางคืน ก็มาแต่งงานใหม่แล้วก็ขออนุญาตภรรยาไปปฏิบัติธรรมสักเดือนหนึ่งบนเขาชายแดนพม่า ภรรยาก็ ไว้ใจเพราะว่าเป็นคนพูดจริงทำจริง หารู้ไหมว่าปล่อยเสือเข้าป่า ไปปฏิบัติธรรมจิตบรรลุอรหัตผลครับ เป็นโยคีเป็นฤาษีครับ อยู่ไม่ได้แล้วต้องบวช <laughs> ก็เลยต้องมาบวชเป็นพระสงฆ์ไทยกับ <laughs> เจ้าคณะตำบลเมืองนาหรือไงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลยเป็นพระสงฆ์ไทยอายุแปดสิบหกแล้ว นั่นเป็นพระอรหันต์
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับพระอาจารย์
อะไรนะ
อยู่จังหวัดอะไรครับอาจารย์
จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่
ตำบลเมืองนะ อำเภอเมืองงาว ถ้ำวัว อนัตตาราม
ครับ
ถ้าไปเมืองนะถามก็รู้จักทุกคน
ครับ
มีขนาดไปกลางคืนยังถามทางไปยังรู้จักเลย
ครับ
เพราะมีรูปวัวอยู่หน้าถ้ำ อายุแปดสิบหกครับสุดยอดเลยครับผม เนี่ยเขาเรียกปล่อยเสือเข้าถ้ำใช่ไหมพอจิตบรรลุอรหัตผลอยู่ไม่ได้ต้องบวชขนาดเป็นฤาษีก็ต้องบวชบวชเป็นพระสงฆ์ ผู้บรรยายก็ต้องเตือนสติอย่างมากๆเลยอย่าข้ามไปสังขารุเปกขาญาณ พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านระวังตรงนี้มากๆเลย ท่านพัฒนาวิปัสสนาญาณมาจนถึงสังขารุเปกขาญาณแล้วถอย ขึ้นถอยขึ้นถอยไม่กล้าไปเพราะถ้ากล้าไปถ้าถึงโคตรภูญาณตอนนี้เบรกไม่อยู่แล้วซวยเลย พระโพธิสัตว์ก็ต้องเป็นอนิยตาแล้วเข้าใจนะ เนี่ยผู้บรรยายก็เจอมาก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยเหตุนี้จึงได้บอกว่า ตั้งแต่พิสูจน์สัจธรรมของพระพุทธโคดมมาจนทุกวันนี้เป็นเวลานาน ถึงสามสิบห้าปีแล้ว ยังหาข้อผิดพลาดในพุทธวจนะมิได้ ใครเขาว่าอะไรมันก็เป็นเรื่องที่เขาว่าแต่จริงๆมันอยู่ที่การกระทำของเรา ชัดเลย ถ้าเขาว่าเราไม่ดีแล้วเราก็มาดูใจตัวเองเออของเรามันไม่ดีจริงๆเราก็ต้องขอบคุณคนที่เขาด่าเขาว่าเราเออสาธุเขาเป็นครูสอนเราเขายังเอื้ออาทรเขายังเมตตาเราเราก็ได้ปรับแก้ไขเห็นไหมครับคนมีธรรมะมันเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้าเขาว่าแต่เรามันดีแล้วเขาว่าไม่จริงอย่างพระพุทธเจ้านะ หมวดสอนเขาได้แล้วลูกในท้องนี่ว่าไง ก็ท่านก็ดีจริงท่านก็ไม่ข้องเกี่ยวกับทางโลกแล้วใช่ไหม ท่านก็เลยไม่หวั่นไหว ท่านก็ดูใจตรงท่านเองโอ้ยอาตมาไม่ได้ไป ในสุดก็นี่เองเวรกรรมก็ตามชดใช้ก็ ยิ่งคนมีคุณธรรมสูงนะยิ่งไปปรามาส คำว่าปรามาสดูถูกด้วยกายวาจาใจเนี่ย โทษมันมาหันกลับมาหาคนที่ ปรามาส ถามว่าเป็นเพราะคนที่มีคุณธรรมสูงจองเวรหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ด้วยเดชของศีลครับ ท่านไม่ได้นั่นเลยด้วยเดชของศีล มันทำให้ต้องวิบัติด้วยตัวเองเช่นนั้น ผู้บรรยายก็มีประสบการณ์ตรงพวกนี้ชัดมากเลยก็ไปตามกรรมแต่ผู้บรรยายไม่เคยไปติดใจไม่เคยไป ข้องเกี่ยวหรือไปเคยไปลาวีกับ ใครเขาด่าเรายังยัง ฟังได้ธรรมดาจิตไม่กระเพื่อม เมื่อกี้ที่หลวงพ่อที่ขึ้นมานั่งบนธรรมาสน์นะ เออถ้ามันโกรธแล้วทำไงก็ดับความโกรธให้ได้ใช่ไหมดีไหม พอดับได้ก็ดีถ้าความโกรธมันเกิดขึ้นนะเพราะความโกรธมันเกิดขึ้นปั๊บมันก็เป็นบาปสั่งสมอยู่ในจิตแล้ว ถ้าดับได้เร็วมันก็ดีเท่านั้นแต่ถ้าโกรธไปจนถึงเที่ยงคืนยังนอนไม่หลับไปอย่างนี้ก็บาปใหญ่อะเนาะ แต่ถ้าเมื่อใดเราพัฒนาจิตให้มีกำลังสติกล้าแข็ง พอสิ่งขัดใจกระทบปั๊บดับปุ๊บตามกฎไตรลักษณ์ความโกรธอารมณ์ไม่เกิดบาปไม่เข้าดีกว่าครับ เนี่ยต้องพัฒนาให้ได้อย่างนั้นแล้วก็จะเอาตัวรอด เข้าใจนะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้เนี่ย เที่ยงสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยนะ เป็นของแท้ของจริงที่มาจากประสบการณ์ ไม่เชื่อแล้วก็ไปพิสูจน์ เดี๋ยวนี้จะถามว่า จ้างให้อาจารย์ทำชั่วเอาไหม ขอโทษนะไอ้แค่หมื่นหมื่นหลายหมื่นล้านเนี่ยก็ยังแสนล้านล้านล้านก็ไม่เอาทั้งนั้น เพราะมันไม่มีอะไรดีเท่ากับธรรมวินัยที่มีอยู่ในใจของเรา เพราะตัวเนี้ยมันข้ามภพข้ามชาติ เข้าใจนะพวกนั้นมันทิ้งหมดตายแล้วทิ้งหมดจริงไหม เออแล้วตอนนี้เงินที่สะสมไว้เยอะๆทำไงล่ะ เดี๋ยวตายแล้วก็ต้องไปกำพร้าแล้วนะเจ้าของไม่มีแล้วเนาะ เดือดร้อนคนอื่นแล้วนะนำความทุกข์ความบีบคั้นมาให้เขาอีกแล้วนะ โอ้เหตุแล้วน่าสงสารมนุษย์ คนตาบอดก็น่าสงสารไม่ใช่ตาดำๆน่าสงสาร เอากิเลสสั่งสมอยู่ในใจโอ้มันด่ามันว่ากันก็น่าสงสารสงสาร คนที่ศีลไม่ครบก็โอ้น่าสงสารน่าสงสารแล้วก็เพียงแต่แค่สงสารช่วยเขาไม่ได้ เพราะชีวิตเนี่ยเป็นของใครของมัน ผู้เจ้าของชีวิตมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการด้วยตัวเอง แต่คนที่ไม่รู้จริงเนี่ยลูกเรียนนั่นสิลูกเรียนนี่สิคุณกินนั่นสิคุณกินนี่สิ นั่นแหละคนโง่ก็ทำกันคนมิจฉาทิฏฐิก็ทำกัน ผู้รู้คนเห็นถูกก็ไม่ทำหรอกครับเอาตั้งไว้จะกินก็กินไม่กินก็เรื่องท่าน เขาไม่ขยันขยอเข้าใจเนาะ เออแต่เราทางโลกไปไงสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาโอ้ยเอาขยันขยอเอาอย่างนั้นสิเอาอย่างนี้สิ มันก่อนนี้ไปบรรยายมีคนจะมาตัดเสื้อราชปัตตันให้อาจารย์โอ้โหนี่มันเอาเปลือกชัดๆเลยนะเราทิ้งเปลือกหมดแล้วนะ บอกไม่ต้องเอาชุดนี้ก็แล้วกันเพราะนี่มีเยอะคนให้มาก็ ฉลองสไตล์เขาได้บุญแค่นั้นเอง พอแล้วชุดนี้ก็พอแล้ว อย่างอื่นก็ถอดทิ้งก็ทิ้งได้หมดก็ทิ้งละอะไรที่ทิ้งไม่ได้เอาเก็บไว้ก่อนเอาไปทิ้งตอนตาย เพราะยังต้องเกิดอีกยังต้องไปช่วยเพื่อนข้างบนนะ แต่รับรองเลยที่เมื่อกี้มาขอถ่ายรูปถ่ายเอาเปลือกเอาขยะของเหม็นเน่าของเน่า ไม่มีสาระเลย เอาทำไว้ในใจนะสุดยอด เข้าใจนะ ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเปลืองฟิล์มไม่ต้องอะไรเลยนะ เปลืองแบตเตอรี่
ครับ
เอาธรรมะไว้ในใจ ก็พยายามเพราะว่าเมื่อธรรมและวินัยเข้ามาสถิตอยู่ในใจของผู้บรรยาย ได้แล้วเนี่ยโอ้โหมันของดีสุดๆเลย มันล้ำค่ายิ่งกว่ามนุษย์สมบัติใดๆล้ำค่ายิ่งกว่าสวรรค์สมบัติใดๆยิ่งล้ำค่ายิ่งกว่าพรหมสมบัติใดๆเทียบไม่ติดนะครับ